เรื่องไซปอหยี ตอนสองหลีจง บทที่ 58 พวกบูซูได้ฟังก็ตรงเข้าจับตัวอังมุยเล้ง อังมุยเล้งมีความโกรธ ก็ร้องด่าเล่าฮองเฮาไปตลอดจนถึงสนามฆ่าคน พวกบูซูเอาตัวมัดไว้ เพื่อรอฆ่าพร้อมกับคนทั้งห้านั้นตามคำสั่ง ส่วนพวกทหารชาวด่านกับทหารเมืองโลจิวเมืองซัวไซ ซึ่งอังเตียวโฮกับจิวบุญเหลงจูงักเหลียงคุมมาแต่แรกนั้น เล่าฮองเฮาให้พวกขุนนางกังฉินไปแบ่งปันกันควบคุมทั่วทุกกอง พวกทหารทั้งปวงเห็นเหตุกลับกลายเป็นตรงกันข้ามเช่นนั้น ก็พากันมีความเสียใจ และต่างคิดใครจะหาโอกาสหลบหนีไปจากเมืองหลวงแทบทุกคน ครั้นจวนใกล้ได้เวลาประหารชีวิต ทันใดนั้นบังเกิดเมฆหมอกมืดกลุ่มไปทั่วบริเวณพระราชวังและสนามฆ่าคน จนต่างมองไม่เห็นตัวกัน พวกบูซูกับพวกคนทั้งหลายมีความตกใจกลัว แตกตื่นวิ่งหนีเป็นอลหม่าน แต่นักโทษ6คนซึ่งจะถูกประหารนั้น รู้สึกว่ามีคนมาช่วยทำลายโซ่ตรวนที่จำจอง และตัดเชือกผูกมัดไว้กับหลักนั้นออกโดยเร็ว แล้วอังอี้อ๋องได้ยินเสียงหญิงคนหนึ่งพูดว่า อ้วงเจ๊กจงเก็บตราโยกสำหรับกษัตริย์ กับกระบี่อาญาสิทธิ์ไว้ถวายอ้วงเป๋ด้วยเถิด และเวลานี้อ้วงเป๋ถูกขังอยู่ในอุโมงค์สวนดอกไม้ในพระราชวัง อ้วงเจ๊กจงรีบไปช่วยแกและพาเสด็จคุมทหารออกจากพระราชวัง ตีหักข้าศึกหนีไปทางทิศเหนือจึงจะพ้นภัย หญิงนั้นพูดแล้วส่งของสองอย่างมอบให้อังอี้อ๋องรับไว้แล้วหายไป อังอี้อ๋องมองไม่เห็นตัวก็ประหลาดใจ และขณะนั้นเมฆหมอกยังมืดกลุ่มอยู่ บุญจงหวยจึงร้องขึ้นว่า พวกเราจงเร่งมือตามคำที่ข้าพเจ้าบอกไว้เถิด ขืนช้าอยู่จะเสียการ อังอี้อ๋องได้สติ จึงให้อังเตียวโห อังมุยเล้ง จิ๋วบุญเล้งกับจูงักเลี้ยง4คนด้วยกัน รีบไปจัดกระบวนทหารเตรียมไว้ ทางประตูเมืองทิศเหนือ ส่วนตนเองกับบุญจงหวย พากันวิ่งไปทางหลังพระราชวัง ปีนกำแพงเข้าไปในสวนดอกไม้ พบขันที2คนยืนเฝ้าอยู่ปากอุโมงค์ อังอี้อ๋องเอากระบี่อาชญาสิทธิ์ฟันคนละที ถูกที่สำคัญล้มลงขาดใจตายทั้งสองคน และบุญจงหวยผลักก้อนหินใหญ่ซึ่งปิดปากอุโมงค์นั้นออกรีบเข้าไปในอุโมงค์ เที่ยวคลำหาพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้อยู่ครู่หนึ่ง จึงพบพระองค์ถูกมัดบรรทมนิ่งอยู่ อังอี้อ๋องกับบุญจงหวยช่วยกันแก้เชือกมัดออกแล้วกราบทูลว่า พระองค์จงเสด็จไปกับข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้เถิด พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ตรัสว่าจะไปข้างไหนกันเล่า เครื่องแต่งตัวของเราก็ยังไม่มี อังอี้อ๋องกับบุญจงหวยต่างกราบทูลว่า จะเป็นห่วงเครื่องแต่งพระองค์อยู่ไม่ได้ เพราะภัยอันใหญ่หลวงกำลังจะมีมาถึงพระองค์ ถ้าขืนช้าอยู่จะไม่พ้นอันตราย พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ ทรงรำลึกถึงเรื่องพระองค์ถูกมัด ก็ส่งพิโรธเล่าฮองเฮาจึงตรัสถามอีกว่า อีเล่าฮองเฮาไปข้างไหนเล่า มันทำแก่เราครั้งนี้น่าเจ็บแค้นยิ่งนักจะต้องขึ้นไปแก้แค้นมันเสียก่อนให้จงได้ อังอี้อ๋องกับบุญจงหวยก็กราบทูลอีกว่า เวลานี้พระองค์จะคิดแก้แค้นยังไม่ได้ จะต้องรีบเสด็จหนีไปเสียก่อน ต่อภายหลังจึงค่อยคิดอ่านกันใหม่ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ทรงฟังก็จำพระทัยเสด็จตามอังอี้อ๋องกับบุญจงหวยปีนกำแพงสวนดอกไม้ออกมา ฝ่ายอังเตียวโหอังมุยเล้งจิ๋วบุญเหลงจูงักเลียงสี่คนนั้น เมื่อได้รับคำสั่งของอังอี้อ๋องแล้วรีบพากันวิ่งไปยังกองทหาร พบปะพวกขุนนางและนายทหารกังฉินคอยขัดขวางอยู่ก็มีความโกรธ ทั้งสี่คนจึงต่างใช้อาวุธคู่มือตรงเข้าฟาดฟันทิ่มแทง พวกกังฉินสู้ไม่ได้ก็แตกพ่ายวิ่งหนีกันเป็นอลหม่าน ครั้นเห็นอังอี้อ๋องกับบุญจงหวย พาพระเจ้าสองหลี่จงฮ่องเต้เสด็จมา ทั้งสี่คนจัดแจงหาม้าถวายให้ขึ้นทรงแล้ว พอดีเมฆหมอกที่มืดกลุ่มก็พลันหายกลับเป็นแสงสว่างดุจเดิม แล้วอังอี้อ๋องกับบุญจงหวยก็ขึ้นม้าแสงข้างซ้ายขวาพระเจ้าสองหลี่จงฮ่องเต้ จิ๋วบุญเล้งกับจูงักเลี้ยง คุมทหารกองหนึ่งเป็นกองหลัง อังเตียวโหกับอังมุยเล้ง คุมทหารกองหนึ่งเป็นกองหน้า แล้วเปิดประตูเมืองจะตีฝ่ากองทัพเมืองปักหวนออกไปทางทิศเหนือ และทางทิศนั้นนางมอฮูเจียกับเข่งปุดท้อง โตสังเจกตั้งค่ายล้อมอยู่ เมื่อเห็นในเมืองยกกองทัพออกมาผิดสังเกต ทั้งสามคนขึ้นม้าถืออาวุธ ขุมทหารออกจากค่ายมาสกัดไว้แล้วต่างตวาดถามว่า นี่ทัพผู้ใดยกมา ถ้าไม่พูดจาให้เป็นที่เข้าใจกันก่อน เราจะไม่ยอมให้ผ่านออกไปได้เลยเป็นอันขาด อังเตียวโหชูขวานพลางตวาดตอบไปบางว่า จะเป็นทัพผู้ใดก็ช่างเถิด ถ้าพวกมึงไม่ยอมเปิดทางให้แล้ว ก็จงถามขวานเล่มนี้ดูก่อนว่า กูจะตีหักออกไปได้หรือไม่ ว่าแล้วกระตุ้นม้าควงขวานโถมเข้าฟันนางม่อฮูเจีย นางม่อฮูเจียยกง้าวขึ้นรับไว้ได้ ต่างฝ่ายต่อสู้กันเป็นสามารถ ส่วนเข่งปุดทองนั้นมีความอาฆาตแค้นอังเตียวโหเรื่องฆ่าพี่ชายของตนตาย และโตสังเจก็โกรธแค้น เรื่องอังเตียวโหจับตนใส่กรงแขวนไว้ที่หน้าด่าน จึงต่างคิดจะแก้แค้น ขับม้าเข้าช่วยนางม่อฮูเจียรุมรบอังเตียวโห อังมุยเล้งเห็นเช่นนั้นก็เข้าช่วยพี่ชาย ทั้งสองฝ่ายต่อสู้ขับเคี่ยวกันไปอีกพักใหญ่ อังเตียวโหก็ขยับขวานกระหน่ำซ้อนๆกันประมาณ10 กว่าที โตสังเจกยกขวานขึ้นปัดแต่พลาด ถูกขวานฟันนิ้วกลางมือขวาขาด ทนความเจ็บปวดมิได้ก็ชักม้าหนี อังมุยเล้งเหวี่ยงลูกตุ้มฟาดถูกหน้าเข่งปุดท้องหงายหลังตกจากม้า อังเตียวโหเงื้อขวานจะฟันซ้ำ ทันใดนั้นนางม่อฮู้เจียเหวี่ยงง้าวมาปัดช่วยแก้ให้พวกทหารหวนพาเข่งปุดท้องหนีไปได้ คงเหลือแต่นางม่อฮู้เจียต่อสู้อยู่คนเดียว อังอี้อ๋องกับบุญจงหวยเห็นเช่นนั้นก็ควบม้านำเสด็จพระเจ้าสองหลีจงฮองเตตีฝ่าเข้าไปในค่าย จิ๋วบุญเหลงกับจูงักเหลียงก็ยกทหารหนุนตามไปไล่ฆ่าฟันทหารหวนในค่ายบาดเจ็บล้มตาย และแตกตื่นเป็นอลหม่าน หนึ่งมอฮูเจียก็เกิดละล้าละลัง จึงจำต้องผละจากอังเตียวโหกับอังมุยเล้งแล้วหันกลับเข้าช่วยทหารหวนในค่าย อังเตียวโหกับอังมุยเล้งก็คุมทหารของตนรุกไล่ตามกระชันเข้าไป สู้รบกันเป็นตะลุมบอนภายในค่ายอีกพักหนึ่ง นางและนายทหารทั้ง6คนจึงช่วยกันตีหัก นำพระเจ้าสองหลี่จงฮ่องเต้ออกจากค่ายข้าศึกได้ แต่ปรากฏว่าได้เสียทหารไปเป็นอันมากเหมือนกัน แล้วต่างคุมทหารที่เหลืออยู่นั้นพากันรุดหนีไปทางเมืองซัวไซ การที่มีผู้มาบอกอังอี้อ๋อง ให้ช่วยพระเจ้าสองหลี่จงฮ่องเต้ ให้หนีออกจากเมืองหลวงครั้งนี้ก็คือนางเตียวไทจินกงจูราชธิดาอันเกิดแก่เล่าฮองเฮานั่นเอง ซึ่งเมื่อแรกนางเตียวไทจินได้หายไป เมื่อครั้งหัดซ้อมต่อยมวยอยู่กับเตียวจือเล้งพี่ชายที่ในสวนดอกไม้นั้น ได้ถูกกิมตอเซียนบ้อนางเซียนผู้วิเศษพาตัวไปเลี้ยงไว้ และสั่งสอนวิชาเวทมนต์ต่างๆให้เป็นหลายอย่าง จนกระทั่งอายุนางเตียวไทจินเข้า13 ปี ได้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นในเมืองหลวง กิมตอเซียนบ้อเห็นว่า พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้กับคุณนางตงฉิน6คนนั้นยังไม่สิ้นอายุ จะปล่อยให้ถูกฆ่าตายเสีย เป็นการขืนกำหนดเทพยดาฟ้าดินนั้นไม่ได้ จึงแนะนำอุบายให้นางเตียวไทจินมาช่วยแล้วกำชับให้รีบกลับไป นางเตียวไทจินรับคำแล้วจึงออกจากสำนักเหยียบก้อนเมฆเหาะลอยตรงมายังเมืองหลวง บันดาลให้เมฆหมอกมืดกลุ่มทั่วบริเวณที่เกิดเหตุ แล้วเข้าไปลักเอาตราโยกสำหรับกษัตริย์ กับกระบี่อาญาสิทธิ์ของบิดา ซึ่งเก็บอยู่ในตำหนักเล่าฮองเฮามาได้ก่อน และกลับมาช่วยแก้อังอี้อ๋องผู้เป็นอา กับคนซึ่งรอเวลาจะถูกฆ่าตายนั้นออกได้ แล้วมอบตราโยกกับกระบี่อาญาสิทธิ์แนะให้ไปช่วยพระบิดาซึ่งถูกมัดอยู่ในอุโมงค์โดยเร็ว แล้วนางเตียวไทจินก็รีบเหาะกลับไปยังสำนัก เพราะเหตุนี้พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้กับคนทั้งหกจึงรอดพ้นอันตรายมาได้ ฝ่ายเล่าฮองเฮาขณะเมื่อเมฆหมอกมืดกลุ่มขึ้นในพระราชวังนั้น ก็ได้แต่ตกตะลึงนิ่งอยู่ เพราะไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรจนกระทั่งเมฆหมอกหายไป จึงมีพวกขุนนางกังฉินเข้ามาแจ้งว่า อังอี้อ๋องกับอีก5 คนซึ่งให้เอาไปฆ่านั้นหากโซ่ตรวนออกไปได้ แล้วคุมทหารพาพระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกไปทางประตูทิศเหนือ เล่าฮองเฮาได้ฟังก็มิเชื่อ จึงให้เล่าเกียงไปดูในอุโมงค์ เล่าเกียงหายไปครู่หนึ่งตะลีตะลานกลับเข้ามาแจ้งว่า ขันที2 คนซึ่งเฝ้าอยู่ปากอุโมงค์ได้ถูกฆ่าตายและไม่ทราบว่าพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้หนีออกไปได้อย่างไร เล่าฮองเฮาได้ฟังเช่นนั้นก็ว่าถึงจะพากันหนีออกไปได้ก็คงไม่พ้นมือทหารของบิดาเรา และตราโยกกับกระบี่อาญาสิทธิ์อยู่ที่เราแล้ว ต่อไปนี้เราจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบ พูดแล้วลุกขึ้นจะไปหยิบของสำคัญสองอย่างนั้นออกมาอวด แต่พอเข้าไปถึงที่ที่เก็บของซ่อนไว้มองไม่เห็นก็ตกใจ พยายามค้นหาสักเท่าไหร่ก็ไม่พบ จึงวิ่งกลับออกมาข้างนอกพลางร้องเอะอะว่า ใครมาลักเอาตราหยกกับกระบี่อาญาสิทธิ์ของกูไป ถ้าไม่เอามาคืนให้จะถูกลงโทษถึงตายทันที พวกขันทีและนางสนมกำนันทั่วทุกตำหนักไม่มีใครรู้เรื่องต่างพากันนิ่งอยู่ เล่าฮองเฮาจึงให้เล่าเกียง คุมพวกขันทีที่ไว้ใจได้ไปค้นหาทุกตำหนักแต่เมื่อไม่ได้แน่แล้วเล่าฮองเฮาก็คิดสงสัยไปว่า โซกุยฮุยสนมเอกก็เป็นตัวโปรดของพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกัน และโซกุยฮุยคงจะคิดอ่านลอบเข้ามาขโมยเอาไปให้กันเป็นแน่ คิดแล้วจึงให้นางกำนันไปตามตัวนางโซกุยฮุยมาถามว่า เจ้ามาลักเอาตราหยกกับกระบี่อาญาสิทธิ์ซึ่งเราเก็บไว้ในห้องนี้ไปหรือ โซกุยฮุยรู้ว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่อยู่ก็กลัวเกรงอำนาจเล่าฮองเฮายิ่งนัก จึงคุกเข่าลงคำนับพลางว่า ข้าพเจ้ายังไม่เคยขึ้นมาบนตำหนักของเนี่ยเนี้ยเลย แล้วจะทราบได้อย่างไรว่า ตราโยกกับกระบี่อาชญาสิทธิ์นั้นจะอยู่ที่ไหน และเนี่ยเนี้ยก็ได้ให้คนไปค้นบนที่อยู่ของข้าพเจ้าจนทั่วแล้วไม่เห็นมี เมื่อเช่นนี้เนี่ยเนี้ยยังจะมาโทษว่าข้าพเจ้ามาลักเอาไปอย่างไรกัน เล่าฮองเฮาได้ฟังกระทืบเท้าพลางตวาดด้วยความโกรธว่าอีตอแหล มึงลักเอาไปให้แก่ผัวของมึงแล้ว คนของกูไปค้นจะได้อย่างไร ถ้าไม่รับเสียตามจริง กูจะลงโทษมึงให้ถึงตาย โซกุยฮุยมีความเสียใจร้องไห้สะอื้นพลางว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบเรื่องเลยจริงๆ ขอเนี่ยเนี้ยได้กรุณาแก่ข้าพเจ้าบ้างเถิด เล่าฮองเฮาได้ฟังแทนที่จะสงสาร กลับโกรธแค้นหนักขึ้น ตวาดซ้ำอีกว่าอีนี่ปากกล้าใจแข็งนัก เมื่อกูถามมันโดยดีไม่ชอบแล้ว ก็จะต้องกระทำเสียให้สาแก่ใจ ว่าแล้วตรงเข้าหยิกข่วน ทุบตีถีบกระทืบโซกุยหุยไม่เลือกที่ โซกุยหุยสู้ไม่ได้ก็จำปล่อยให้เล่าฮองเฮาข่มเหงเล่นตามชอบใจ เล่าฮองเฮาถือตัวว่ามีอำนาจและมีพวกพ้องมากกว่า เมื่อโซกุยหุยสู้ไม่ได้ก็ยิ่งได้ใจ จึงออกกำลังถีบเตะทุบตีหนักขึ้น โซกุยหุยได้แต่ร้องไห้ลงนอนกลิ้งเกลือกอย่างน่าสมเพชเวทนา เล่าฮองเฮาทำร้ายพลางด่าพลางไม่ขาดเสียง และไม่มีใครกล้ามาว่ากล่าวหรือห้ามปรามได้ จนกระทั่งเล่าฮองเฮาอ่อนใจไปเอง แล้วยังไม่วายความแค้น จึงสั่งให้พวกนางกำนัลของตัวช่วยกันรุมตีเสียให้ตาย โซกุยหุยถูกทำร้าย จนกระทั่งร่างกายเป็นบาดแผลริ้วรอยฟกช้ำดำเขียวทั่วทั้งตัว เมื่อทนความเจ็บปวดไม่ได้ ก็ถึงกับสลบนอนแน่นิ่งไป เล่ากุยหุยเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะด้วยความชอบใจพลางว่า ตายเสียก็ดีอีจันไร เวลาผัวอยู่มันมักแย่งของกู เอาไปกกกอดนอนเสียคนเดียวเสมอ ว่าแล้วสั่งให้นางกำนัลหาเอาเชือกมาผูกมัด และให้หามโซกุยหุยสนมเอก ผู้ซื่อสัตย์หาความผิดไม่ได้เลยนั้น เอาไปทิ้งไว้ในอุโมงค์ ครั้นนางเล่ากุยหุยจัดการกับโซกุยหุยเสร็จแล้ว ก็คอยฟังข่าวพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้อยู่ว่า เล่าคังอ๋องบิดาของตัวจะจับพระองค์ไว้ได้หรือไม่ ต่อสักครู่มีพวกขุนนางกังฉินถือหนังสือฉบับหนึ่งมาส่งต่อเล่าฮองเฮาและแจ้งว่า นายทัพเมืองปากหวนซึ่งตั้งค่ายอยู่ทางทิศใต้ ได้ฝากหนังสือนี้มาส่งแก่เนี่ยเนี้ยเป็นความลับ เล่าฮองเฮาจึงรับหนังสือนั้นมาฉีกผนึกเปิดออกอ่านมีความว่า ข้าพเจ้าทีอังลุยนายทหารเอกและเป็นแม่ทัพหน้าเมืองปากฮวนขอคำนับมาอย่างเนี้ยเนี้ยที่เคารพนับถือได้ทราบ โดยการที่เล่าฮองเฮาพระบิดาของเนี้ยเนี้ย ยกกองทัพมาครั้งนี้ มิใช่เจตนาจะช่วยกำจัดพระเจ้าสองหลีจงฮองเต แล้วมอบราชสมบัติแก่เนียเนี้ย เพื่อรักษาไว้ให้แก่เตียวจือเล้งราชบุตรแต่อย่างเดียวเท่านั้น เล่าคังอ๋องยังคิดจะโลภมากไปกว่านี้อีก คือหลงเชื่อถ้อยคำของหญิงสวย3คนซึ่งตั้งให้ไว้เป็นนายทหารเอกใกล้ชิดนั้น ยุยงให้แย่งราชสมบัติเอาเสียเอง เพราะหญิงสวย3คนนั้นใครจะได้มียศศักดิ์เป็นฮองเฮากุยฮุยตามลำดับ ข้าพเจ้าจึงวิตกว่า ถ้าเนียเนี้ยไม่คิดอ่านป้องกันเสียแต่ต้นมือ เมืองหลวงก็จะต้องกลับกลายเป็นอย่างอื่นไปเป็นแน่ เล่าฮองเฮาได้แจ้งหนังสือนั้นแล้วก็มีความเสียใจ และนึกโกรธแค้นเล่าคังอ๋องพระบิดาเป็นยิ่งนัก คิดว่ามิเสียแรงเราไว้เนื้อเชื่อใจ อุตส่าห์บอกความจริงให้สารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งมินึกเลยว่าบิดาจะมาทำการหักหลังเราเช่นนี้ได้ คิดแล้วจึงสั่งเล่าเกียงกับพวกขุนนางกังฉินให้ช่วยกันปิดประตูเมืองหลวง และจัดทหารรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้อย่างกวดขัน และขณะนั้นเล่าฮองเฮาใครจะได้พบกับทีอังลุยเป็นกำลัง จึงสั่งให้เล่าเกียงเปิดประตูเมืองทางทิศใต้ ลอบออกไปรับตัวเข้ามาในพระราชวัง เมื่อมาถึงต่างถ้อยทีคำนับกันตามธรรมเนียม แล้วเล่าฮองเฮาจึงเชื้อเชิญให้ทีอังลุยนั่งอย่างที่อันสมควรและถามว่า ซึ่งบิดาของข้าพเจ้าคิดจะแย่งราชสมบัติเสียเองนั้นเป็นความจริงแน่แล้วหรือ ทีอังลุยยิ้มพลางตอบว่าข้าพเจ้ามีความสงสารเนียเนี้ยเป็นอันมาก แล้วจะคิดอ่านมายุแย่ให้บิดากับบุตรบาดหมางกันเพื่อประโยชน์อะไร หากเนียเนี้ยไม่เชื่อข้าพเจ้าก็สุดแท้แต่ใจ ส่วนข้าพเจ้าจะขอตั้งตัวเป็นคนกลาง โดยไม่ขอเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดด้วยเลยเป็นอันขาด และอันหนึ่งข้าพเจ้าขอบอกเนียเนี้ยให้ทราบไว้อีกสักประการหนึ่งว่า หญิง3คนซึ่งเล่าคังอ๋องโปรดปรานรักใคร่นักนั้น ชื่อนางม่อฮู้เจีย นางเซียวเซียนจัวนางยี่หนึ่งเกย ซึ่งทุกคนล้วนแต่มีกำลังฝีมือเข้มแข็ง และมีวิชาเวทมนต์ สามารถบันดาลให้บังเกิดเป็นเมฆหมอกลมพายุ ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายต่างๆได้ บรรดานายทหารในกองทัพของเล่าคังอ๋องพากันกลัวเกรงครั่นคราม ซึ่งนอกจากข้าพเจ้าผู้เดียวแล้วหามีใครปราบปรามหญิงสวย3คนนั้นได้ไหม ฉะนั้นถ้าเนี่ยเนี้ยคิดอ่านจะต่อสู้ ก็จงสั่งบรรดานายและพลทหารในเมืองหลวงนี้ ให้ระมัดระวังตัวไว้จงดี อย่าได้ประมาทเป็นอันขาด พูดแล้วลุกขึ้นคำนับลาจะกลับออกไป เล่าฮองเฮาได้ทราบเรื่องเช่นนั้นก็มีความตกใจ รีบออกปากเชื้อเชิญให้ทีอังลุยนั่งอยู่อีกก่อนละวะ เมื่อเช้านี้มีเมฆหมอกมืดกลุ่มขึ้นในพระราชวัง และปรากฏว่าตราหยกสำหรับกษัตริย์ และกระบี่อาชญาสิทธิ์ได้หายไป ชรอยหญิงสามคนนั้นคงจะมาลักเอาไป ให้แก่บิดาข้าพเจ้าเสียก่อนแล้วดอกกระมัง อันหนึ่งบรรดาขุนนางและนายทหารในเมืองหลวงเวลานี้ หามีใครที่จะสามารถต่อสู้กับหญิงสามคนนั้นได้ไหม ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเป็นทุกข์ใจ และคิดเห็นว่าไหนๆท่านได้ทำบุญคุณไว้แก่ข้าพเจ้าชั้นหนึ่งแล้ว ช่วยต่อไปอีกให้ตลอดรอดฝั่งไม่ได้หรือ ที่อ้างหลุยถามว่า จะให้ข้าพเจ้าช่วยประการใดสืบไป เล่าฮองเฮาตอบว่า ขอท่านจงเข้ามาช่วยข้าพเจ้า จัดการป้องกันเมืองหลวงไว้ก่อนเถิด มาดว่าได้ชัยชนะแล้วจะบำเหน็จรางวัลท่านให้ถึงขนาด ที่อังหลุยแกล้งสั่นศีรษะพลางตอบว่า ข้าพเจ้าตั้งตัวเป็นกลางก็ดีอยู่แล้ว ซึ่งจะให้เข้ามาช่วยเนียนี้อีกนั้นเห็นจะยากนัก เพราะเล่าคังอ๋องจะต้องมีความเสียใจโกรธแค้น หาว่าข้าพเจ้าทำการหักหลัง ฉะนั้นขอเนี่ยเนี้ยอย่าใช้ข้าพเจ้าเลย จงหาคนอื่นเถิด และในเมืองหลวงทั้งเมือง จะหาคนดีได้สักคนหนึ่งไม่ได้เลยทีเดียวหรือ เล่าฮองเฮาเห็นที่อังลุย แสดงกิริยาอิดเอื้อนอยู่ดังนั้นก็คิดแต่ในใจว่า เวลานี้ตัวเราเข้าที่คับขัน ถ้าขืนวิงวอนอยู่เช่นนี้ ที่อ้างลุยก็คงแกล้งเล่นตัวด้วยประการต่างๆ ฉะนั้นเราจะต้องลองแสงทำยั่วยวนให้หลงรัก ซึ่งอย่างไรที่อ้างลุยคงเต็มใจช่วยเราเป็นแน่ คิดแล้วจึงลุกไปนั่งข้างเคียงพลางกล่าวว่า เวลานี้ข้าพเจ้าไม่เห็นใครเลย แล้วน้ำใจท่านจะปล่อยให้ข้าพเจ้าต้องตรอมใจตายเสียจริงๆหรือ ที่อังลุยมีความรักอยู่ก่อนแล้ว เมื่อได้เห็นเล่าฮองเฮาแสดงกิริยาเช่นนั้น ก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นยิ่งนักจึงพูดว่า ข้าพเจ้าจะปล่อยเนี่ยเนี้ยให้ตายไปเสียง่ายๆก็ไรได้ แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าเนี่ยเนี้ยเป็นคนชั้นสูง ส่วนข้าพเจ้าเป็นคนชั้นต่ำ ไหนเลยจะสามารถเอื้อมเด็ดดอกฟ้าลงมาชม ถึงมาดว่าจะช่วยสำเร็จ เนี่ยเนี้ยก็คงจะไม่กรุณาสักเท่าไหร่ โดยข้าพเจ้าเป็นคนมาใหม่ จะสู้คนเก่าเขาได้หรือ เล่าฮองเฮายิ้มพลางตอบว่า ท่านอย่าพูดจาถ่อมตัวให้เกินไปนัก หากท่านเต็มใจจะช่วยข้าพเจ้าจริงๆแล้ว ไม่ว่าการสิ่งใดก็คงสำเร็จสมดังความปรารถนา และคนมาใหม่กับคนเก่านั้น ไม่เห็นน่าจะแปลกประหลาดอะไร ถ้ามีน้ำใจซื่อตรงต่อกันแล้ว คนใหม่อาจจะดีกว่าคนเก่าก็ได้ ที่อังหลุยว่าศึกภายนอกนั้นมิสู้สำคัญ อาจจะตีให้แตกพ่ายไปเมื่อไหร่ก็ได้โดยง่าย แต่ศึกภายในใจของข้าพเจ้านี้สิยากนัก และมิอาจจะรับอาสาเนียเนี้ยทำการสิ่งใดๆเล่าฮองเฮาว่าศึกในใจก็คงไม่ยากนักดอก ถ้าท่านรับปากกับข้าพเจ้าแล้วก็คงเอาชัยชนะได้โดยเร็ว แล้วชำเลืองตาทำทีท่าชักชวนที่อังลุยให้เดินตามเข้าไปข้างใน